เดินทางขึ้นเหนือผ่านจังหวัดนครสวรรค์แวะพักกายพักใจในบรรยากาศสปอร์ตคาเฟ่ค่ะ ทานอาหารอร่อยๆนะคะเครื่องดื่มรสเด็ดได้ที่ร้านของพวกเราสองคนค่ะ ลิงก์ใน Google Map แปะอยู่ที่ description ด้านล่างเลยค่ะ แล้วเจอกันนะคะ
สวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะคะ วันนี้ตุนขอเปลี่ยนบรรยากาศมา voice over แข่งกับแอดมินเอบ้าง ไม่อย่างนั้นเนี่ยไม่ยอมน้อยหน้าก็เด็ดขาดค่ะ ตุนเชื่อว่าผู้หญิงทุกคนนะคะ ชอบอัญมณีล้ำค่าทุกคนโดยเฉพาะเพชร พอพูดถึงเพชรเนี่ยค่ะ ตุนก็อยากจะมาเล่ารายละเอียดของแหวนแชมป์ NBA ปีล่าสุดอย่างของ Milwaukee Bucks ที่เพิ่งได้รับแหวนแชมป์ไปในนัดเปิดสนามที่ผ่านมานะคะ ว่ารายละเอียดเนี่ยเป็นอย่างไรกันบ้าง เป็นกำลังใจให้ตุนด้วยนะคะ ฝากกดไลค์ค่ะ กด subscribe แล้วก็อย่าลืมกดแชร์ด้วยนะคะ ย้อนกลับไปในปี 1958 ค่ะราชาเพลงชื่อดังอย่างเอลวิส เพรสลีย์เนี่ยที่มีเพลงที่ชื่อว่า Wear My Ring Around Your Neck ค่ะ และบัดนี้ผู้เล่นชุดแชมป์ของ Milwaukee Bucks ทุกคนเนี่ยจะได้มีโอกาสใส่แหวนคล้องคอด้วยตัวเองกันทุกคนแล้วล่ะค่ะ และเมื่อพูดถึงแหวนแชมป์ NBA ค่ะ มันจะธรรมดาไม่ได้เลยนะคะ นอกจากจะมีมูลค่าที่ล้ำค่าแล้วเนี่ยจะต้องมีความหมายที่สูงส่งด้วย นี่ก็คือสิ่งที่นักออกแบบและคนทำแหวนชื่อดังเนี่ยที่ชื่อว่าเจสันอาราเชเบนหรือคนในวงการจะรู้จักกันดีในนามเจสัน of Beverly Hills เขาคือคนที่ออกแบบแหวนแชมป์ NBA กว่า 7 ทีมมาในช่วงที่ผ่านมา ไม่ว่าจะเป็นทีม LA Lakers Golden State Warriors รวมไปถึง Milwaukee Bucks ล่าสุดนี้ด้วยค่ะ ทีนี้ในวันนี้ค่ะ เรามาดูความหมายของแหวนแชมป์วงนี้กันอย่างละเอียดอีกครั้งนะคะ เริ่มกันที่ด้านหน้าของแหวนเพื่อนๆเนี่ยจะเห็นเพชรทั้งหมดจำนวน 360 เม็ดทางเจสันคนออกแบบเนี่ยค่ะบอกว่าสื่อถึงจำนวนชัยชนะทั้งหมดตั้งแต่เจ้าของทีมชุดนี้ซื้อทีมมาในช่วงเมษายนปี 2014 ไปต่อกันเลยค่ะที่ด้านข้างของทั้งสองฝั่งนะคะ เพื่อนๆจะเห็นเพชรรูปทรงสี่เหลี่ยมค่ะ หรือเรียกว่า Emerald Cut นะคะ ฝั่งละ 16 เม็ดสื่อถึงชัยชนะ 16 เกมในเพลย์ออฟที่ผ่านมาจนกระทั่งคว้าแชมป์ได้นะคะ รวมทั้งแชมป์ดิวิชั่นทั้งหมดอีก 16 ครั้งตั้งแต่ที่ทีมก่อตั้งมา ซึ่งเบ็ดเสร็จแล้วเฉพาะเพชรทรงสี่เหลี่ยมนี้มีน้ำหนัก 4.14 กะรัตสื่อถึง Area Code ของ Milwaukee ค่ะ นั่นก็คือ 414 คือเบอร์โทรศัพท์ของเมือง Milwaukee เนี่ยจะขึ้นด้วย 414 ค่ะ ขยับขึ้นมานิดนึงอ่ะกรอบเพชรด้านนอกที่ล้อมรอบโลโก้ของทีม จะประกอบด้วยเพชรทรงกลมนะคะจำนวน 50 เม็ดสื่อถึงการคว้าแชมป์ครั้งนี้ห่างจากครั้งแรกถึง 50 ปีค่ะ ไม่ใช่จำนวนไก่ที่ giannis สั่งนะคะ Chick-fil-A 50 ชิ้นอันนั้นไม่ใช่ค่ะ และที่ไม่พูดถึงไม่ได้ของด้านหน้าแหวนเนี่ยก็คือสีทองของถ้วยแชมป์เหลืองอลาม เงาวาวเป็น yellow gold หรือทองคำผสมที่มีค่าความบริสุทธิ์ของทองเนี่ยอยู่ที่ 65.3%เลขนี้เนี่ยสื่อถึงอะไรคะเลขนี้สื่อถึงเปอร์เซ็นต์ในการคว้าชัยชนะของทีม Milwaukee Bucks ในฤดูกาลนั้นทั้งฤดูกาลปกติแล้วก็ Play-off รวมกันนั่นเองค่ะ เลื่อนมาต่อที่คำว่า World Champion เพชรที่อยู่ในคำนี้รวมกันหนัก 0.53 กะรัตสื่อถึงจำนวน 53 ปีที่ทีมก่อตั้งขึ้นมาตั้งแต่ปี 1968 ถึงปี 2021 ที่คว้าแชมป์นั่นเองค่ะ หันมามองด้านข้างของแหวนนะคะ ข้างที่เป็นสกุลแล้วก็เบอร์ของนักกีฬา และก็ชื่อทีมค่ะ จะสลักคำว่า Fear the Deer หนึ่งในสโลแกนเด็ดของทีมไว้ด้านบนค่ะ อีกด้านหนึ่งเนี่ยจะสลักปีที่คว้าแชมป์พร้อมกับชื่อเมืองและก็ชัยชนะในแต่ละรอบก็คือ 40 43 42 และก็ 42 ด้านบนจะมีสโลแกนค่ะ Bucks in Six สโลแกนเด็ดในเพลย์ออฟค่ะ และด้านข้างเนี่ยก็จะมีเลข 105 ต่อ 98 ค่ะ นั่นก็คือแต้มของเกม 6 ในนัดชิง NBA Finals แต้มที่พวกเขาเนี่ยคว้าแชมป์นั่นเองค่ะ และที่ขาดไม่ได้นั่นก็คือ Jason of Beverly Hills ค่ะ ได้ออกแบบให้ตรงคำว่า Bucks in Six กับ Fear the Deer เนี่ยเป็นระบบ Push Button System นะคะ คือบีบพร้อมกันแล้วสามารถถอดออกมาเป็นจี้ได้ และก็มีห่วงที่เอาไว้คล้องสร้อยได้ด้วย ทีเด็ดยังไม่หมดแค่นั้นค่ะ ด้านในของแหวนที่ออกมาเป็นจี้เนี่ยจะมีโลโก้ทีม Bucks อยู่ทั่วๆ ก็เป็นอีกความสวยงามหนึ่งนะคะ และทีเด็ดสุดท้ายค่ะ นั่นก็คือด้านในของฐานแหวนที่ถอดออกมาแล้วเนี่ยจะมีการสลัก QR code ค่ะ นักกีฬาสามารถเอาโทรศัพท์มาสแกน และในนั้นเนี่ยก็จะมีไฮไลท์ของฤดูกาลที่คว้าแชมป์พร้อมกับรายล้อมด้วยการออกแบบความทรงจำฟอนต์ป้าย ตัวหนังสือต่างๆของทีมที่มีมาโดยตลอด 53 ปีจบในแหวนวงเดียวยอดเยี่ยมมากๆ ไม่น่าเชื่อเลยนะคะ ว่าแหวนแชมป์วงนี้ของ Milwaukee Bucks จะสื่อทุกอย่างของพวกเขาออกมาได้ครบขนาดนี้พรสวรรค์ในการออกแบบค่ะ และการคิดแหวนนี้ขึ้นมาคือสุดยอดเลยนะคะ ประธานของทีม Milwaukee Bucks เนี่ยได้บอกแล้วค่ะว่านักกีฬาทุกคนที่มีรายชื่อในการแข่งขัน Play-off จะได้แหวนพร้อมกับชื่อสกุลของตัวเองทุกคน เช่นเดียวกับเจ้าของทีมและก็ฝ่ายบริหารทุกคน ในส่วนของเจ้าหน้าที่ที่มีรายชื่อในการทำหน้าที่ช่วง Play-off ทุกคนก็จะได้เช่นกันค่ะ แต่จะเป็นอีกเวอร์ชันหนึ่งนะคะ คือไม่ใช่มีชื่อสกุลแบบนี้แค่นั้นเอง แต่ไม่ว่าจะอย่างไรก็ตามตูนเชื่อว่าแหวนวงนี้ทำออกมาได้อย่างยอดเยี่ยมแล้วครบถ้วนมากๆ มีความหมายมีมูลค่าที่ประเมินค่าออกมาไม่ได้เลยอะทรงคุณค่าสมกับเป็นแหวนแชมป์ NBA อย่างแท้จริงอะแล้ววันนี้ตูนก็ขอลาไปก่อนนะคะ ขอกำลังใจเยอะๆนะคะ ขอไลค์ให้กับตูนด้วย แล้วก็ถ้าเกิดใครที่ยังไม่ได้กดติดตาม อย่าลืมกดติดตาม subscribe พวกเราด้วยนะคะ เพราะ NBA คือ DNA ของพวกเรา 23 Mania วันนี้ขอบคุณทุกคนมากค่ะ ขอบคุณค่ะ